สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการ เคลียร์ซอมบี้ตรงแค่กลุ่มนี้เนาะบริเวณนี้เท่านั้น นะครับ แล้วก็ผมได้มีการแบบ วิ่งนอกรอบอีกนิดนึงเนาะผมทำการเคลียร์ซอมบี้บริเวณนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้ว โดยการใช้หอก หอกเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากครับ ผมบอกเลย รู้งี้ผมใช้หอกเคลียร์ซอมบี้ทั้งเมืองก็ได้นะเฮ้ยรู้งี้ผมใช้หอกเคลียร์ซอมบี้ทั้งเมือง รู้งี้ผมใช้หอกเคลียร์ซอมบี้ ทั้งเมืองน่าจะง่ายกว่า เฮ้ยผมเรียงคำยังไงวะ ช่างมันแล้วกันเศษซากซอมบี้ผมจัดการครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ซอมบี้ได้มีการกลายพันธุ์แล้วนะครับ พอดี mod CDDA เขากลับมาเต็มรูปแบบแล้ว ผมก็เลยทำการเอาเขากลับเข้ามานะ มีตัวขี้สงสัยอยู่ด้วยครับ ไม่เป็นไร ไอตัวขี้สงสัยนี่มันไม่ใช่ตาดีหรืออะไรนะ มันหูดีครับ อันแน่ อันแน่ อยู่ดีก็หมอบนั่นเหรอ โอเค ไม่ใช่บูเต้กับไฟลก็โอเคละ บอกเลยผมได้หมดอะซอมบี้อะ <laughs> แทงเข้าหน้า ดูดิ โคตรแรงครับหอก แรงเวอร์วังมาก ผมบอกเลยซอมบี้คานอย่าไปทะลึ่งกับเขานะครับ อันตรายเหมือนกัน คือกับมึง ชุดเท่ยังวะ เฮ้ย เอ๊ะ อ๋อ มันซอมบี้ยืนนิ่งอยู่ <laughs> ที่สงสัย ปาดเข้าหน้าหมดอะ <laughs> นั่นก็ฝูงซอมบี้ผมจัดการเอาไว้ ที่ประมาณนอกรอบแล้วนะ ซอมบี้เด็กเหรอ ตั้งแต่ได้หอกมารู้สึกชีวิตง่ายขึ้นเยอะ มีเนื้ออบแห้งขอบคุณครับ กำลังหิวพอดีเลย นาฬิกาต้องเริ่มเก็บบ้าง บอกตัวเองเสมอครับ เวลาค้นศพซอมบี้ต้องเก็บนะ โอ้แต่ชุดแม่งยับเยินเลยว่ะ เดี๋ยวผมลองค่อยๆค้นทีละหลังก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าโจร ตั้งแต่เข้าฤดูหนาวมาโจรเงียบไปเลยครับ ผมไม่เห็นแม้แต่วี่แววโจรเลยนะ เต็มที่ที่เห็นก็คือ <laughs> เป็นศพเป็นซอมบี้ไปแล้วอะ ตอนนี้ผมก็ค้นมาถึงบ้านหลังนี้ละ ได้ของมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย แต่ก็ถือว่าได้พวกวัตถุดิบมาอยู่ครับ วัตถุดิบในการทำอาหารนะ <laughs> มันก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เราอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยฮะ ไป อย่างน้อยก็ยังมีของให้เหรอวะ เพราะข้างหน้ามีซอมบี้อยู่ครับ น่าจะมีบ้านให้ผมค้นอีกเยอะอยู่นะ ไม่น่าจะมีแค่นี้หรอก เหลืออีกแค่5หลังครับ เว้ยเนย พังคามืออีกแล้วคือตั้งแต่รู้จักหอกมานี้ก็คือ อาวุธอื่นไม่ค่อยรู้จักแล้วไม่ค่อยได้จับแล้ว ไม่ใช่ไม่รู้จักมันยังไม่รู้ตัวครับว่าความตายกำลังเคลือบคานไปหามันอยู่ บ้านหลังนี้มีเด็กน้อย หวังว่าเขาจะพาเด็กหนีไปได้นะขอให้ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ เสียงนอนกรน ดังชัดเจนมาก เฮ้ยอยู่ในเนี่ยห้องน้ำปะเนี่ย มีความเป็นไปได้ครับข้างนอกเหรอ มันเห็นผมเหรอไอเนี่ย แย่แล้ว ซอมบี้มันนอนอยู่ข้างบ้านผมรู้อยู่ข้างในบ้าน โธ่ ฮะ ใครขัดกระจกวะใครไม่ขัดกระจกตรงไหนวะเนี่ย เสียงซะชัดแจ๋วเลย นั่นแน่แตกแล้ว โอ้บูเตะ แม่งฟอร์มเนียนเดินเลยฮะมาคุณตำรวจ ชีวิตติดหอก ไม่เลย แต่อีแทบไม่เข้า ตบหงายท้องหมดอะ อันนี้ก็เดินช้าเหลือเกิน หาเก็บไม้ตามพื้นดิทำหอกก่อนได้ไหม ก้านไม้แม่งเลย อยากได้กิ่งไม้อะ อันนี้ได้ไหมหนักซะด้วยอ่ะสวย โอเคเรียบร้อย ได้หอกมา6มาพกติดตัวกัน หอกเป็นอาวุธที่ผมจะต้องใช้ติดตัวไว้ตลอดละ แต่จริงหอกมันไม่ต้องอะไรมากมายนะผมออกมามีแค่มีด กับไอ้ที่เลื่อยไม้ก็พอละ เพราะว่า <laughs> อุปกรณ์แค่นี้ก็สามารถทำหอกได้ละขอแค่ใช้หอกได้ก็พอแล้วครับตอนนี้แค่มีหอกชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะบูเต้ก็บูเต้เหอะ กลับได้ที่มีหอกผมใส่ได้หมดอะอ๋อนั่นไง เห็นไอ้ตัวที่มันขัดกระจกแล้ว แม่งอยู่ในจุดที่แบบเรามองไม่เห็นว่ะ ต้องเคลียร์ซอมบี้ให้คลีนครับเวลาหาของ ถ้าเราไม่เคลียร์นะ บอกเลยว่า <laughs> ขำไม่ออก แม่งประชิดตัวเราเร็วมากนะ ซอมบี้วิ่งนะ โอ้โหข้างในเยอะมาก แสดงว่าไอ้นี่มันทุบจนตัวเองตายแน่เลยนะเอาหัวโขกจนตายงั้นเลยไอ้นั่นก็เหมือนกันผมว่า ศพค้างไปแล้วแต่ไอ้หลังเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้เยอะมากเลยนะ ในนี้มันมีใครบ้างโอ้ทำไมเหลือแค่2ตัววะ ฮันแน่นั่งสบายเลยมึง มาต้อนรับแม่งหน่อย <laughs> คอตกเลยมึง บ้านหลังนี้เคลียร์แล้ว ในนี้จะมีอะไรให้เราไหมนะ เข้าออกได้แค่ทางเดียวด้วย ฮึบ โอเค ยังพอมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราอยู่ครับ ไม่เร็วไม่เร็ว นึกว่าจะเข้ามาเสียเปล่าละ เอาละ หมดบ้านละ หลังนี้แหละซอมบี้น่าจะเยอะครับ พอผมได้ยินเสียงอยู่ ข้างในเพียบเลย ล็อก <laughs> แม่งล็อก อุ้ย ดูให้ดีนะ มีตัวกรีดเปล่า มีแฟนรอตัวหนึ่งแน่ๆ โอเค ไม่เป็นไร วิ่งมาแล้วเว้ย ไม่ต้องกลัวครับ มีหอก แล้วค่อยทยอยมาเว้ย ถ้าไม่มีตัววิ่งผมเข้าเลยดีกว่า เสียง ซอมบี้ปีนจากไหน โอ้ ซอมบี้เด็กโคตรถึก พกปืนมาด้วยเหรอ โอ้ steak knife เหรอ เอามา เผื่อไปแล่เนื้อได้ดีครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไก่ที่บ้านเป็นไงบ้างนะ แต่ผมว่ามันก็ไม่น่าตายหรอก ถ้ามันตายเนี่ยแปลก แปลกมากเลยนะ อุตส่าห์ดูแลดีมีอาหารให้ขนาดนั้น ฮันแน่ อุ้ย โอเค <laughs> ไอเราก็รู้ว่าจะแทงทะลุได้ ปล่อยให้มันคอจนตายไป ไม่ยุ่งดีกว่า ทำไมที่นี่มันมีหม้อ เอามาก่อนแล้วกัน เหมือนหม้อขึ้นสนิมเลย อันนี้ก็ น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ น่าจะโดนรื้อไปเยอะแล้ว โอ้แต่เครื่องสภาพดีจัด น่างัดชิบหายเลย <laughs> ฮะ ช่างมันตอนนี้ 6:30 น.ครับ 6 โมงเย็นนะ งั้นเนี่ยมีซอมบี้เนียนคานด้วย นี่ขนาดผมเคลียร์ไปเยอะแล้วนะ ตอนมานอกรอบอะ เฮ้ย บางตัวมันก็ถึกถึก แต่ถึกแค่ไหนเจอหอกไปก็หงายท้องหมดอะนะโคตรอวย ยังเหลือหมู่บ้านตรงนี้ครับ ที่เราต้องค้นกัน แล้วนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโรงงานนะไม่ก็โกดังเก็บของ เหลือแค่ตรงนี้แล้วล่ะ Feral กับซอมบี้ธรรมดาซอมบี้คาน ไม่ค่อยน่ากลัวครับ เคลียร์ นี่แหละ ที่อยากได้ครับ แต่กลับไปไม่ได้นะอาจจะต้องวงไว้ก่อน มันเป็นเครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่นะ โกดังเก็บของธรรมดาเอาที่เราต้องการพอ ไม่มีอะไรแล้วแฮะ นั่นเป็นแค่โกดังเก็บของของใครสักคนหนึ่งอะนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่พวก เครื่องมือช่างอะ แต่ถือว่าดีนะ <laughs> กับอะไรรถที่เรา ยังไม่เก็บตอนเนี้ยสงสัยต้องเอากระเป๋าเสริมมาอีกแล้วครับ ไม่งั้นเวลา เก็บของมันเก็บได้ไม่สะใจครับ ผมละขี้เกียจจะวิ่งไปวิ่งมานะ เข้าออกทางเดียว ไม่มีแม้แต่กระจก มืดตึ๊บ กลับไปที่พักก่อนดีกว่า ถึงที่พักละ เฮ้ย แม่งเอ้ย เป็นผมนะกลางคืนแบบนี้ไม่กล้าวิ่งนะ ผมจะคิดใน ลองคิดในโลกแห่งความจริงดูดิน่าจะหลอนน่าดู <laughs> แล้วเราเป็นแค่แสงสว่างจุดเดียวด้วยนะโคตรจุดเด่นของที่ได้มาครับจากที่ค้นตรงบริเวณนี้นะ ก็ประมาณนี้ <laughs> ก็ถือว่าจะเอาไปทำประโยชน์ได้อยู่แหละ จริงๆกระเป๋าผมหนักไม่ได้หนักอะไรเลย นี่หนักหอก แค่นั้นเลยสงสัยต้องมีกระเป๋าเสริมเพิ่มครับ เอาไว้เก็บอาวุธแยกเลย จะได้ไม่ต้องมาป่วนไม่ต้องมาแบบ รบกวนกระเป๋าหลักเราครับเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเดี๋ยวค่อยแวะไปครับ กดเคลียร์ไปเลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาละ ทีนี้จะเหลือแค่ลงมาแถวๆบริเวณนี้ครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านสำหรับแบบคนมีตังค์ละอันนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ขยับรถเข้ามาแล้วกัน โอ้เอา <laughs> ไว้นั่นแหละรถ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าครับเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านคนรวยกัน 6:50 น.ครับ ผมเศร้าอีกแล้ว มึงเศร้าอะไรนี่ เฮ้ย เศร้าบ่อยมาก เป็นอะไรเนี่ย อยากอาบน้ำเหรอ ฮะ ถามจริง ชัดแจ๋ว เพราะว่าอยากอาบน้ำตัวมันสกปรกเกินไปครับ ไม่ดูสถานการณ์เลย เข้าใจอยู่ครับเวลาคนเรามัน ขนาดเราไม่ได้อาบน้ำมาเป็นแบบหลายๆวันเรายังรู้สึกหงุดหงิดเลย เข้าใจได้เข้าใจได้ แต่ก่อนจะเข้าหมู่บ้านคนรวยนะ ไปร้านไอ้ที่ขายผลไม้ก่อนตรงที่มันมีไอ้ รถ ไอ้เทรลเลอร์เครื่องปั่นไฟ ตอนมาครั้งนั้นมันไม่มีซอมบี้ไม่ใช่เหรอ มาสเตอร์ซีด้วย มาสเตอร์ซีเหรอ <laughs> แล้วไงวะ เอ้า มีเจ้าหน้าที่อ๋อ หูดีจังวะ หูดีแล้วไงอะ หูดีไม่พอดันถึกอีก อย่ามีพรรคพวกในป่านะเว้ย ไง <laughs> ซอมบี้บอกตายอย่างไม่รู้ตัว เจ้าจริงผมก็เป็นเหมือนนักบุญนะครับ ผมปลดปล่อยผู้ติดเชื้อที่ ไม่มีทางเลือกนะเขาน่าจะจม ทุกข์ความทรมานแบบขั้นสุด แบบจะไปเกิดก็ไปไม่ได้อะไรเงี้ย ยังเป็นซอมบี้อยู่ ผมก็เลยทำการดับวิญญาณพวกเขาซะ เฮ้ย ดับชีพ พูดอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ถึก ถึกแล้วไงวะจะทิ้งอันไหน แล้วก็เอาอันใหม่ขึ้นมา ไม่สิ เราใช้อันในกระเป๋าหลักก่อน ฮันแน่ อยู่ในไซส์กันเพียบเลยนะพวกมึง มา เคลียร์เลยดีกว่า เดี๋ยวเราไม่ได้ดูเรามีตัววิ่งป่ะ ห้าวเหลือเกิน เคลียร์ <sighs> เคลียร์ง่ายดีแฮะมีไซต์ก่อสร้างน่าจะมีของดีบ้างแล้วหมดแล้ว ได้เหล็กมาแค่6แผ่นเท่านั้น หมู่บ้านคนรวยงั้นหรือ เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่เคยชินกับตัววิ่งสักทีเลยเว้ย เวลาเจอตัววิ่งทีไรผมจะวิ่งหนีก่อนตลอดเลยนะ มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณเช็คให้ดีก่อน โอเคมีแค่ตัวที่อยู่ในป่าครับ มันมีตัวนอนกลนอยู่ข้างในอ่ะ ดีไม่เข้าไปแบบผีผาม เฮ้ย แฟลอ น่ากลัวมาก โหไม่อยากจะคิด ไอ้พวกซอมบี้ดำดินนี่เป็นอะไรที่ผมแบบไม่ชินว่ะ มันต้องสังเกตตลอดอะมันทำให้ผมรู้สึกแบบ <laughs> ไม่โอเค โอเคเรียบร้อย กินข้าวก่อน หิวละ ตั้งแต่ค้นมายังไม่เจออาหารเลยนะ เจอไปก็กินหมดละ ยังไม่ได้แบบเจออาหารที่แบบทำให้เราต้อง สามารถเก็บมันได้อะ เรียกว่าอะไรยังไม่ได้เจอพวกอาหารกระป๋องอะ <laughs> เหมือนผมจะงงกับการใช้คำพูดนะ เฮ้ยตายเหอะ อันนี้มีอาหารเหลือบ้างไหมนะเฮ้ยยังมีอยู่นี่ไงช็อกโกแลตถือว่าไม่เร็ว อบแห้งด้วยอะ นั่นแหละหมดแล้วอาหาร เหลือแค่พริกกระป๋องอะเต็มที่ ผมว่าที่บางทีผมจัดการซอมบี้ไม่ได้แบบทีเดียวก็น่าจะเป็นที่ผมหิวแน่เลย <laughs> มีความเป็นไปได้สูงนะ เวลาคนเรามันหิวมันจะไม่มีแรงครับ มีไหมนะ ทำไมเป็นทางตรงยาวเลยวะ จะพาไปไหนเนี่ย มีซอมบี้ข้างในครับ เดินมาแล้ว มาตรงหน้าประตูครับ <laughs> ฮันแน่ ตกลงเอาไหม นี่ไง เฮ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โหนึกว่ามีตัวเดียว ใจหายหมดเลย โอ้ย เกือบไปแล้วไม่ล่ะ เมื่อกี้เกือบปล่อยจอยแล้ว นึกว่ามีแค่ตัวเดียวปะโทห้องใต้ดินด้วยแฮะ ต้องลงอะ แล้วมันอยู่เงียบด้วยนะ ดีนะไม่เคยไว้ใจการลงมาใต้ดินครับ ผมไม่เคยเลย ต่อให้เงียบหรือไม่เงียบครับ พอใต้ดินมันเป็นอ๋อ <laughs> หวย มันเป็นจุดที่อับสายตามาก สำหรับผมนะ อันตรายครับ ทำไมมันเงียบๆวะ มันเหมือน มันแปลกๆ มันไม่มีซอม โอเค ไม่เงียบละ หนึ่งตัวปะ หวังว่าจะตัวเดียวนะ ขอเช็คก่อน น่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่หรือมั้งตรงนี้ ไม่ได้ตัวเดียวไว้ข้างใน มีรั้วให้เล่นอยู่ครับ เผื่อเจอตัววิ่งสัก 2-3 ตัวจะได้วิ่งหนีมาได้เราวิ่งไปก่อนวิ่งดูก่อนครับ ไม่ต้องรีบ ปล่อยให้มันเคาะกันไปให้ตายครับ โอ้มันเป็นทางยาวลงมาเรื่อยๆหรอ อุ้ยตัววัคซีน ด้านขวาก็มีครับ แต่ไม่มีตัววิ่งนะ <laughs> เท่าที่เช็คดู เอาละเอาซอมบี้วัคซีนก่อน โอ้โหเดี๋ยวนะ แสดงว่ามันลงไปเรื่อยๆแน่ๆเลยผมว่า หัก โอ้มีแต่ชุดไอ้บ้าเอ้ยออกมาแล้วเหรอ หรือเดินมาเฉยๆน่าจะแค่เดินมาเฉยๆนะ <laughs> อินดี้เหรอซอมบี้ตัวเนี้ย สายอินดี้ไงออกมาคนเดียวเลยชิลจัดโหแล้วมันเป็นบ้านทางตรงยาวด้วยน่าจะเยอะนะผมว่าจะซอมบี้ survival ครับ เดี๋ยว เราต้องรีบมากอยากรู้ว่าสุดทางจะมีอะไร เราจะได้แบบ คาดได้ว่าเราจะต้องคนใช้เวลาอีกเท่าไหร่ โอ้โหเยอะมากโอ้จะหลุมศพ มันเป็นหมู่บ้านทรงลึกเหรอหรือยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยหาของครับผมว่า ไล่จัดการซอมบี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอุปสรรคในการหาของ สำหรับเราครับ ซอมบี้ survival ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ว่า <laughs> พวกโจรมัน ไม่ไหวแล้วเหรอ แบบว่าอู้กูสู้ไม่ไหวแล้วยอมแพ้ตายดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> โอ้มียาด้วยเวย ส่งไปเกิดอยากได้กระเป๋าที่มันเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้าง จะได้เอามาเสริมครับ เยอะจัดเดี๋ยว ตรงนี้มันเป็นมุมอับเกินครับ เฮ้ยแม่งเอ้ยตกใจหมดเลย ให้ตายเหอะ มีตัววิ่ง2ตัวครับ อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวบูเตะ มึงมาเลย นี่ไง2ตัวนี่หว่า ข้างหลังก็เข้า แฝเล่าหรอ ถึกจังวะ <sighs> เคลียร์ ไม่ต้องใช้ปืนฮะ ใช้หอกก็พอ เห็นปลาแล้วอยากได้ น่าไปตกปลามาด้วยนะ ไม่งั้นเราก็ <laughs> ได้ตกปลาแล้ว <sighs> ไม่อยากคิดถ้าเมื่อกี้ วิ่งโดยที่ไม่ได้มองอะไรให้ดีนะ เรียบร้อยแล้วผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อควรระวังครับ ถ้าด้านหน้ามีป่ารกทึบอะไรแบบนี้แบบบังทัศนวิสัยเราอะอย่าวิ่งฝ่าเข้าไปนะ มันมีโอกาสที่เราจะพลาดได้ครับ ไม่ข้ามรั้วมาวะ เดินติดรั้วเฉย มีซอมบี้กรีดว่ะ แต่ผมว่าเอาหน่อยก็ได้นะ จะได้รู้ซอมบี้เยอะจริงป่ะ แน่ พอกูจะสู้ปุ๊บมึงฉลาดเชียวนะ แทงให้ด้วย ไม่ต้องลุก เป็นไงมากันแล้วเว้ย โอเคจะวิ่งมา ถอยเลย ดีนะเขียดซอมบี้จาก ทางที่เราวิ่งมาครับ ไม่งั้นอาจจะโดนล้อมหน้าหลังได้ครับ ก็มาดิวะ ข้างหน้าก็ต้องสู้ ข้างหลังก็ต้องระวัง เฮ้ย อยากทำ turret ได้สักที ระหว่างที่ยืนสู้อยู่จะได้ให้ป้อมปืนช่วยยิงครับ แม่งเฮ้ยหัก ก็เปลี่ยนอัน เรามีเยอะอยู่แล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะผมว่า ตรงไปอีกก็น่าจะไปที่อื่นแล้วล่ะ ตอนนี้5 โมงครับ5 โมงเย็นบ้านคนรวยเว้ย ข้างบนจะเป็นโบสถ์นะไม่ใช่บ้านคนรวย <laughs> พอดีแวบๆเห็นไม้กางเขน ซอมบี้ผุดออกมาจากหลุมศพ <laughs> เฮ้ย ไม่ ท่าเยอะนะมึง ไม่ไงไม่ไง ไม่รู้เรื่องว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามา ฮันแน่ มาดิอีกตัวหนึ่ง เวสเลอร์เป็นอีกหนึ่งตัวที่อย่าไปหย่องกับมันนะเอ้ยไม่ใช่หย่องดิอย่าไปไอ้นี่มันอย่าไปทะลึ่งกับมันครับ เห็นอย่างนั้นมันก็อันตรายนะ จริงๆนะขับรถเข้ามาเปลี่ยนดีกว่ามั้ง โอ้เจอ magazine ใหม่วะ ไม่ใช่หมายถึงว่า magazine ปืนนะ <laughs> ผมว่ามาเปลี่ยนดีกว่า จริงๆ เก็บไปเลย600ช่องครับแบกกลับบ้านทีเดียวจบๆจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะ ให้เราหมดกันกับเมืองนี้ ผมว่าอาจจะได้แลกเปลี่ยนว่ะ เราอันที่มันเก็บได้เยอะที่สุดดีว่ะ ในโบสถ์ ซอมบี้เว้ยเข้าใจอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับ โบสถ์ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เอาไว้แบบเป็นที่ หลบภัย แล้วก็ช่วยในการเรื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสซอมบี้ในประเทศไทยอ่ะผมว่าวัดก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่คนจะ ไปกัน แต่ถ้าเป็นผมผมจะอยู่บ้านครับ <laughs> ผมจะอยู่บ้านจนถึงวันลาสุดท้าย ตัวกรีดอีกแล้ว ดีกรีดมาเลย จะได้รู้ว่าบริเวณนี้มีซอมบี้เหลืออีกไหมแต่ดูจากทรงไม่น่าเหลือแล้วล่ะ ผมเล่นซะเกลี้ยงขนาดนี้ ถ้าเหลือจะแปลกมาก ชุดเท่ดี แต่ก็ หมดประโยชน์อะ เล่นซะยับขนาดนั้น โอเค ในโบสถ์เงียบแล้วครับ ข้างๆนี้เหรอ Come on man อุตส่าห์จะเคลียร์อยู่แล้ว โอเค เคลียร์ครับ ในโบสถ์ไม่มีอะไร ผมไม่ค่อยได้คาดหวังที่เข้ามาในโบสถ์แล้วจะเจอปืนนะ มีแกปเบอร์กับตัว หูดี <laughs> มึงใช้แผนแบบหลอกล่อ จะฉลาดเกินไปละ เคลียร์จริงจังครับ โบสถ์จะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีอะไร แต่ไหนๆก็มาแล้วก็เลยอ่ะซะหน่อยแล้วกัน ถือว่าทำการคลีนซอมบี้ครับ เดี๋ยวแค่ตรงนี้2ตัวงั้นเหรอ มันก็ ไม่เป็นไร ตอนนี้2 ทุ่มครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่พักเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถเข้ามาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนไอ้ตัวเทรลเลอร์นะ ผมว่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะเอารถ ที่จอดอยู่ไอ้ตรงถนนเส้นหลักครับ เข้ามาข้างในเพื่อทำการโยกย้ายเปลี่ยนตัวเทรลเลอร์ข้างหลัง เอาเป็นตัว650ดีกว่า เพราะว่าที่เรามีอยู่มันน้อย มันเก็บได้น้อยครับ ไม่เป็นไร เสียเวลานิดนึงนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะเมืองนี้ พอเราเคลียร์ตรงหมู่บ้านคนรวยเสร็จครับ แล้วก็ เราจะทำการขับเข้าไปอีกสักนิดนึง เพื่อที่ทำการ survey นะ ว่ามันมีอะไรที่แบบเรา จะต้องหาของเพิ่มอีกไหม หมายถึงว่า แหล่งมันจะมีแหล่งให้เราแบบ หาของเพิ่มไหม ถ้าขับเข้าไปอีก ถ้าไม่มีครับ เราก็จะกลับบ้านเลย ถือว่าเมืองนี้เราจะได้เคลียร์อย่างสบายใจนะ อย่างน้อยๆจะเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับ ที่ผมทำการเคลียร์ได้นะ บ้านมันก็มีอยู่แค่อีกไม่กี่หลังหรอก ค้นแค่แป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย